สวัสดีค่ะกลับมาพบเจอกันอีกเช่นเคยกับครัวอิ่มอร่อย Channel นะคะ วันนี้อิ่มอร่อย Channel จะชวนเพื่อนๆมาทำเผือกนึ่งทรงเครื่องเจกินกันนะคะเพื่อนๆรับรองว่าสูตรนี้อร่อยแน่นะคะเพื่อนๆเรานำเผือกมาปอกเปลือกและล้างให้สะอาดนะคะ นี้เรามาดูส่วนผสมและเครื่องปรุงของเราที่ใช้ทำวันนี้นะคะ ก็จะมีเห็ดหอม ถั่วลิสงต้มสุก แครอทหั่นเต๋า ข้าวโพดต้มสุก ซอสซีอิ๊วขาวเจ ซอสฝาเขียวเจ พริกไทยป่น เกลือป่น ก็ใส่น้ำมันพืชลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ก็จะเอาทุกอย่างลงผัดนะคะ ก็ปรุงรสเลยนะคะซีอิ๊วขาวเจ ซอสฝาเขียวเจ พริกไทยป่น เกลือป่น น้ำตาลทรายนะคะ เสร็จแล้วเราก็ตักทุกอย่างลงมารอพักให้เย็นก่อนนะคะ วันนี้เรามาลงมือผสมแป้งกันนะคะ เราใส่ไปเลยค่ะ แป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งอเนกประสงค์ เกลือป่น น้ำตาลทราย เสร็จแล้วเราก็ทยอยเติมน้ำลงไปนะคะ แล้วก็เผือกที่ขูดไว้ผสมลงไปนะคะ ตามด้วยของทุกอย่างที่เราผัดไว้นะคะ เทลงไปผสมเลยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วเราก็จะตักใส่ถ้วยนึ่งกันเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำขึ้นนึ่งกันเลยนะคะ เราตั้งหม้อน้ำเดือดไว้รอนะคะ ยกหม้อขนมของเราขึ้นนึ่งเลยนะคะเราจะใช้เวลานึ่งประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีเดี๋ยวเรากลับมาดูกันอีกทีค่ะเคี่ยวน้ำจิ้มกันนะคะเราใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเปล่า น้ำตาลนะคะน้ำ น้ำมะขามเปียกนะคะ เกลือป่น พอเราเคี่ยวมาได้สักพักหนึ่งเราเห็นว่าน้ำเชื่อมของเราเหนียวเหนืดนะคะเราปิดไฟเลยนะคะ น้ำจิ้มของเราเย็นแล้วเราก็ตักมาเสิร์ฟมาปรุงกันเลยนะคะ พริกขี้หนูบดนะคะ เผ็ดมากเผ็ดน้อยแล้วแต่นะคะแล้วแต่ชอบนะคะถั่วลิสงใหม่บดนะคะจะได้หอมๆนะคะ แค่นี้น้ำจิ้มของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้ก็ครบเวลานึ่งสุกเรียบร้อยนะคะเราจะยกลงรอให้เขาเช็คตัวสักครู่เดี๋ยวเรากลับมาชิมกันนะคะเราจะมาแกะชิมกันนะคะ แกะง่ายๆนะคะ จิ้มเยอะๆอร่อย เราเน้นคำโตๆอร่อยเลยนะ อืม อร่อยมากเลยจริงๆน้ำจิ้มสุดยอด บอกได้คำเดียวแซ่บเวอร์อร่อยมากๆเพื่อนๆโดยเฉพาะน้ำจิ้มน้ำตาลมะพร้าวกับน้ำมะขามอร่อยมากเปรี้ยวหวานลงตัวเวอร์ ในตัวของเผือกก็ มันในตัวของเผือกหอมในตัวเห็ดหอมมันของตัวถั่วอู้อร่อยมากอร่อยจริงๆทำกินเองอร่อยกว่าเยอะเลยเพื่อนอย่าลืมลองไปทำกินกันดูนะคะถ้าเห็นคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ครัวอิ่มอร่อยด้วยนะคะ คลิปนี้เจอกันแค่นี้ก่อนนะคะเจอคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ อร่อยมาก